วันนี้ฝนตกอีกแล้วลาดพร้าวฝนตกอีกแล้ว ตกหนักด้วยฟ้าผ่าฟ้าร้องด้วย อากงใจหล่อโหว่าอากงเฮี้ยงอากงเฮี้ยงอ่ะว่าที่กงอย่าเฮี้ยงอ้ำอ่ำอ่ะ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยครับฝนตกหนักอีกแล้วครับฝนตกรอบสองอากาศเย็นสบายไม่ร้อนแล้วไม่ร้อนแล้ว ฝนตกเย็นสบาย อากาศไม่ร้อนแล้วครับ อากาศไม่ร้อน นี่ครับ ขายของกินด้วยครับ มีขนมปังอ่ะบวยเป่าอ่ะบวยชอบแม่อ่ะ ดูอาม่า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  ตึงตัว ขายดีขายดีครับขายดีครับ ของฝนตกฝนตก ตอนนี้ฝนตกนะครับ ดูสิครับฝนตก ลมแรงเลยครับเมื่อกี้ฟ้าผ่าฟ้าร้องว่า ไอ้หลอกโฮเจเอากงอย่าเฮี้ยงอ่ะเขาริ้วริ้วตัวยาวว่าฝนตกรุนแรงนะครับ นี่ครับดูครับฝนตก อากาศเย็นสบาย ตอนนี้ไม่ร้อนแล้วนะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วเบอร์เยอะแล้วอ่ะทีอ้อยเลี้ยงเลยว่ะอ้อยเลี้ยงเดียวเบอร์เยอะแล้วว่ะ นี่ด้วย อากงก็ว่า ปังปังปังอ่ะ ฟ้าผ่าด้วยนะครับเมื่อกี้ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนเหรอ ดูครับนี่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ อากงก็เลี้ยวเลี้ยวแล้วว่ะอากงก็เฮี้ยงแล้วว่ะดูดู อากงเฮี้ยงเหรอ ฟ้าผ่าฟ้าร้องนะครับฟ้าผ่าฟ้าร้อง ดูอาม่าครับอาม่าอาม่า ห้องหนังถ้อยอ่ะ
ที่เดียวท่อย
ยังเวยนะเดี๋ยวห้องหนังถ้อยนะ อาม่าก็ถอยเหียอาม่าก็ถอยเหีย ยิกยิกถอยเหียอาม่ายิกยิกถอยเหีย ไม่ตัว
ไม่ดีใจอ่ะ
ยัง อาม่าอาม่าแม่ครับแม่ครับ แม่อายุ90กว่าแล้วนะครับ
ผมไม่ตีก็
ชอบดูงิ้วชอบดูงิ้วฮะ
โตแล้ว
เจ้านี่
โตแล้วว่าค่อย
ถอยมีไกลถอยมีสื่อ
เข้าได้ที่อยู่ห้องนี้ได้อ่ะ
โอ้ก็ฮอ ห้องหนังถอยนะ อาม่าบอกว่าถ่ายให้ใครดู ถ่ายให้ทุกคนดูแม่เรานี่แม่เราไม่ใช่อาม่า
ผมไม่ตีโต
เอาจะแม่นางฮะแล้วจะแม่จีเตียงอ่ะ
ไม่ใช่ก็เจ็ดปีถึงตีโต
อาจจะแม่กติกอหรือโทษดิ เอาแล้วลืมปากอ่ะหรือกติกอ
รู้ไม่ออก
เอาแล้วคู่กติกอ ชาวเต้นกติกอ
อ๋อนั่งกันจะไรอ่ะ
อ๋อนั่นกกีไรโอ้ตายแล้วแม่เราโกงว่ะถามว่าข้างบนนั่นอะไรถ่ายรูปที่ไหนมาถ่ายวิดีโอที่ไหนบ้านตัวเองจำไม่ได้โอ้ กากีไหลมึงอีกจิกใจเอียกากีไหลฮะ
เขาบอกอยากจะที่ดูไข่กัน
เออจะถ่ายกากีดิโอ้มากงง อากงก็เฮี้ยงแล้วอากงก็เฮี้ยงแล้วฟ้าคำรามแล้วครับฟ้าร้องครับฟ้าคำรามนะครับ ฟ้าร้องฟ้าคำรามนะครับ อากงก็เฮี้ยงอากงก็เฮี้ยง ร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านขายก๋วยเตี๋ยว ว้าอากงเฮี้ยงแล้วว่ะอากงเฮี้ยงแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยว ฝนตกฟ้าร้องนะครับฝนตกฟ้าร้อง เราพาดูชมบ้านนะครับชมบ้านชมบ้าน อันนี้ร้านขายของนะครับร้านขายของ โอ้ฟ้าร้องดังมากอากงเฮี้ยงเหรออากงก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวบูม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  หมดเตายิงอ่ะเตายิง เตายิงครับเตายิง วันนี้บอเซงลี่อ่ะแจแจอ่ะบอนั่งอ่ะ เซงลี่บอเก้าอ่ะเก้าอ่ะ จิงยิบบ่อนางหรือด้วย จิงยิบบ่อข้างควยอ่ะแจแจอ่ะบ่อนั่งอ่ะ เอาบ้วยนะก็บ่ไม่ไกลวะเขาขายอะไรเนี่ย หลังบ้านเขาขายของนะครับรู้ด้วยเอากงก็หล่อโตโหว่ะ ฝนตกหนักนะครับ หลังบ้านฝนตกหนัก เฮ้ยมีมังแจวเปล่าเนี่ย เขาขายมังแจวไหม ไอ้ปั๊มอยากกินมังแจว มังกัวบอว่ะมังกัวบอ ตอนนี้อันนี้อยู่หลังบ้านนะครับอยู่หลังบ้านฝนยังตกอยู่เลยครับ เอากงหล่อหอไอเลี้ยงอ่ะเอากงหล่อหอ
ใช้โทรศัพท์กลัวฟ้าร้องระวังฝนฟ้าจะลง
โอเคนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายหมดเวลา